เรืองไกรไล่บี้เศรษฐาตามจี้ขอเอกสารการใช้จ่ายเงินไปประชุม UNGA เจ็ดสิบแปด ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับเรืองไกรก็ไล่บี้เรื่องนี้อีกครับเรื่องที่นายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้บินไปประชุม ยู เอ็น นะครับตามที่เราทราบมานะครับที่มีการเหมาเครื่องบินทั้งลำเลยนะครับจำนวน สามสิบ ล้านบาทแล้วก็มีคนนอกไปด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ไปประชุม ยู เอ็น เนี่ยเป็นการเชิญนะครับจากต่างประเทศซึ่งแน่นอนครับมันเป็นเขาเรียกว่าถ้าถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับสำคัญที่จะต้องไปเพราะว่ามันเป็นการประชุมและเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในระหว่างในแต่ละประเทศอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ อย่างที่บอกว่าความจำเป็นในการไปนะครับนั้นคือความจำเป็นแต่ความโปร่งใสในการใช้งบประมาณก็ต้องมีไม่ใช่วันนี้จำเป็นที่จะต้องไปแล้วอยากจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ได้ถลุงงบประมาณยังไงก็ได้เอาใครไปก็ได้จะทำยังไงก็ได้กับงบประมาณมันก็คงไม่ใช่ในการที่จะไปประชุมมีความสำคัญแต่ในการใช้งบประมาณก็ต้องโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาคุ้มค่าเพราะมันคือภาษีของประชาชนซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้หลายๆคนอาจจะไม่ชอบคุณเรืองไกรเพราะคุณเรืองไกรเป็นนักร้องที่ว่าโอ้โหร้องเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่สำหรับผมในมุมมองของผมคุณลองคิดดูนะครับไม่ต้องเชื่อผม อย่างที่ผมบอกผมออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพียงแค่ให้ทุกคนได้ฉุดฉุกคิดวันนี้คุณเรืองไกร นะครับร้องเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นผลดีกับประชาชนไหม นะครับอาจจะร้องยุ่มยิมยุ่มยิมอันเนี้ยคือที่เราไม่ชอบเพราะว่าเราไม่ชอบเพราะไปร้องคนที่เราสนับสนุนไปร้องคนที่เราเชียร์หรือเปล่าแต่ถามว่าการที่คุณเรืองไกรไปร้องเนี่ยนะครับคุณเรืองไกรไปร้องเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหมมันเป็นการตรวจสอบไหม มันมันคือการตรวจสอบอย่างกับเรื่องนี้มันคือการตรวจสอบการใช้งบประมาณ งบประมาณก็คือภาษีของประชาชนทุกคนที่ต้องจ่ายออกไปการร้องครั้งนี้เป็นการตรวจสอบการใช้งบประมาณว่าเฮ้ยใช้งบประมาณน่ะถูกต้องไหมใช้งบประมาณถลุงงบประมาณหรือเปล่าใช้งบประมาณเป็นไปตามคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันคือสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอครับ มันคือสิ่งที่ดีวันนี้นายกคิดว่าเฮ้ยใช้งบประมาณคุ้มค่าใช้งบประมาณตรงไปตรงมาถูกต้องตามกฎหมายตามถูกต้องตามระเบียบก็ชี้แจงออกมาก็คือจบ ก็คือแค่นั้นเองแต่ถ้าวันนี้เราเฉยและเรานิ่งเราไม่เราไม่สนใจเรื่องนี้แสดงว่าไม่ว่านักการเมืองเอางบไปถลุงอะไรกันล่ะเรายินดีเหรอครับพวกเราแฮปปี้เหรอครับที่วันนี้งบประมาณต่างๆลองลองดูสิครับว่าจากระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อก่อนเรารู้ไหม ว่างบประมาณต่างๆที่ออกไปให้กับพวกนักการเมืองเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นงบรับรองงบนู่นงบนี่งบไปไหนมาไหนเนี่ยเราเคยรู้ไหม เราไม่เคยรู้เลยตอนนี้เรามีการได้ยินข่าวงบไป ดูงานที่นั่นแต่เอาไปเที่ยวกันงบไปดูงานที่นี่แต่เอาไปถลุงกันงบจากตรงนี้โยกไปตรงนู้นเห็นป่ะว่า เพราะมันไม่ได้มีการตรวจสอบ เพราะเมื่อก่อนนี้ก็คือทำเรื่องมาแล้วก็อุบอิบอุบอิบส่งกันไปจบพวกเดียวกันจบแต่เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลเราอยู่อยู่ในยุคของนี้เราต้องประชาชนเนี่ยต้องลุกขึ้นมาตรวจสอบช่วยกันตรวจสอบงบประมาณต่างๆที่รัฐเป็นคนใช้ไม่ว่าจะงบประมาณของหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานต่างๆตั้งคำถามว่าเฮ้ยงบนี้ใช้แบบไหนใช้ยังไงใช้คุ้มค่าหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับคุณเรืองไกรมาบี้เรื่องนี้ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับก็เปิดเผยออกมาสิครับถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีการไปประชุมเฮ้ยเครื่องบินคุ้มค่าทำทุกอย่างถูกต้องตามมาตรงก็ไม่ต้องกลัวครับก็เปิดออกมา เปิดออกมาแต่ที่ไม่กล้าเปิดเผยอ่ะเพราะมีอะไรปกปิดหรือเปล่าไม่ไปทำไอ้นี่หรือเปล่าเอางบไปถลุงเล่นหรือเปล่า เราอยากถามจริงๆอ่ะผมถามประชาชนทุกคนอยากให้นักการเมืองเอางบประมาณไปถลุงเล่นเหรอครับ ถามว่าการไปประชุม ยู เอ็น สำคัญไหมสำคัญครับไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญสำคัญครับ แต่การใช้งบประมาณ เพื่อความคุ้มค่าก็สำคัญหรือเปล่านะครับก็สำคัญไม่ใช่วันนี้การไปประชุม ยู เอ็น โอ้ยนายกจะต้องไปจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ปล่อยแหละครับไม่ใช่นะครับเราต้องแยกคนละประเด็นซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้คุณเรืองไกรออกมาร้องนะครับและการที่จะออกมาแย้งคุณเรืองไกรเฮ้ยเรื่องนี้ก็เอาข้อมูลออกมาสิครับเอ้ยคุณเรืองไกรมีข้อมูลแบบนี้เอ้ยแต่มันมีข้อมูลอีกแบบนึงนะมัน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 เป็นแบบนี้ถ้าเอามาแย้งกันแบบนี้โอเคแต่ไม่ใช่มามาวันนี้เฮ้ยมาตรวจสอบอะไรเรื่องนี้เขาไปประชุม ยู เอ็น มันมีความสำคัญจะต้องไปมันคนละประเด็นกันนะครับประชุม ยู เอ็น ไม่ใช่ไม่สำคัญ แต่การใช้งบประมาณให้คุ้มค่าสำคัญกว่าครับ เพราะทุกวันนี้งบประมาณต่างๆที่จะเอาไปใช้ในการบริหารประเทศเอามาใช้ในเรื่องต่างๆเนี่ยมันโดนถลุงไปตรงไหนบ้าง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ต้องฝากไปถึงอีกหนึ่งกรรมาธิการนั่นก็คือกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะกรรมาธิการติดตามงบประมาณต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยครับไม่ใช่ปล่อยให้คุณเรืองไกรทำคนเดียวครับกรรมาธิการติดตามงบประมาณเรื่องนี้ต้องติดตามเรื่องนี้ครับบางคนบอกอ้าวแล้วที่หมออ๋องไปล่ะไปที่สิงคโปร์นะไปยังไปไปที่อ่าไปดูงานเนี่ยทำไมก็เขาก็เปิดเผยออกมาแล้วอะหลักฐานข้อมูลอะไรทุกอย่างอยากได้อะไรไปเอาเลยครับเขาเปิดเผยออกมาหมดแล้วครับว่าวันนี้ไปกี่วันไปไหนบ้างงบใช้จ่ายเท่าไหร่โรงแรมไหนอะไรไงเขาเปิดเผยหมดเลยก็ไปตรวจสอบเลยครับก็จบแต่วันนี้นะครับการที่นายกไปที่ ยู เอ็น ยังไม่มีการเปิดเผยตรงนี้ออกมาเลย คุณเรืองไกรถึงได้นะครับต้องบี้ต้องตามแต่ทางหมออ๋องที่ไปที่เขาไม่ได้บี้ไม่ได้ตามก็เขาเปิดเผยออกมาแล้วอะ เปิดเผยออกมาแล้วก็ตรวจสอบ ก็เป็นไปตามนั้นก็จบ แล้วจะเอาอะไรล่ะครับ ในเมื่อไปนะครับการไปประชุมไปดูงานไปศึกษางานไปอะไรเงี้ยสามารถไปได้หมดครับประชาชน happy ครับถ้าวันนี้คุณไปศึกษาดูงานแล้วกลับมาจะเอามาสร้างประโยชน์ให้กับให้กับประเทศอันนี้โอเคแต่การไปดูงานนั้นต้องใช้งบประมาณให้คุ้มค่าเราต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณซึ่งแน่นอนครับคุณเรืองไกรบี้เรื่องนี้ก็ต้องฝากไปถึงกรรมาธิการติดตามงบประมาณด้วยว่างบประมาณที่ใช้ที่จะไปไปไปที่ ยู เอ็น เนี่ย ถูกต้องไหมคุ้มค่าไหมเกิดประโยชน์ไหมซึ่งแน่นอนครับว่า ถ้าวันนี้เอามาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบยิ่งดีใหญ่ครับเรืองไกรไล่บี้เศรษฐาตามจี้ขอเอกสารการใช้จ่ายเงินไปประชุม UNGA เจ็ดสิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหก นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเปิดเผยว่าวันนี้ตนได้ส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอหลักฐานการใช้จ่ายเงินในคราวที่นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปประชุม UNGA เจ็ดสิบแปด โดยในหนังสือได้แจ้งนายกรัฐมนตรีทราบและสั่งการตามความต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งตามหนังสือที่อ้างถึงสำนักปลัดสำ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีหนังสือที่นร ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า ทับ สี่สามเจ็ด สี่แปด วันที่สามตุลาคมสองห้าหกหกแจ้งข้าพเจ้ามาว่าตามที่ท่านได้มีหนังสือคำร้องลงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกกับเรียนนายกรัฐมนตรีขอทราบรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับการใช้จ่ายในข่าวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทาง ไปร่วมงานประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบแปด ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกหกฟาร์มรายละเอียดแจ้งแล้วนั้นสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประสานส่งเรื่องให้กระทรวงการต่างประเทศซึ่งมีหน้าที่และอำนาจรับผิดชอบกรณีที่ท่านมีหนังสือคำร้องดังกล่าวเพื่อพิจารณาโดยขอให้แจ้งผลให้ท่านทราบโดยตรงด้วยแล้วจึงเรียนมาเพื่อทราบ ข้อที่สองเนื่องจากระยะเวลาล่วงเลยมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแต่ข้าพเจ้ายังไม่ได้รับ การแจ้งนะฮะผลตามคำร้องของกระทรวงการต่างประเทศตามหนังสือที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งมาแต่อย่างใดและเมื่อตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องนี้ควรเป็นหน้าที่และอำนาจของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่จะชี้แจงข้อมูลได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งการได้โดยตรง ข้อสามตามข่าวที่ปรากฏโดยทั่วไปการเดินทางดังกล่าวของนายกรัฐมนตรีและคณะมีการเช่าเครื่องบินเหมาลำไปด้วยวงเงินสามสิบล้านบาทและมีบุคคลภายนอกร่วมเดินทางไปด้วยสองคนหนึ่งในนั้นมีลูกสาวของนายกรัฐมนตรีรวมอยู่ด้วยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ ตามมาจน ทำเนียบ จนทำเนียบรัฐบาลต้องมาชี้แจงว่าลูกสาวของนายกรัฐมนตรีร่วมเดินทางไปบนเครื่องบินเช่าเหมาลำจริงแต่ออกค่าใช้จ่ายเองข้อที่สี่มีคู่มือการให้บริการการเบิกจ่ายใช้ จ่ายในการเดินทางไปในราชการของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีระบุในส่วนหนึ่งว่าการลงนามในใบเบิกจ่ายใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการแบบ แปดเจ็ดศูนย์แปด ของนายกรัฐมนตรีให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองหรือรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารที่ร่วมคณะเดินทางไปราชการต่างประเทศชั่วคราวกับนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงลายมือชื่อผู้รับเงินในหลักฐานการจ่ายเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทางในราชการดังกล่าว ข้อที่ห้าดังนั้น เพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางครั้งนี้มีหลักฐานการรายงานค่าใช้จ่ายต่างๆตาม แบบ แปดเจ็ดศูนย์แปด มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ว่านายกรัฐมนตรีและคณะได้มีการเบิกจ่ายเงินและคืนเงินโดยชอบด้วยพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายเดินทางในราชการพศสองห้าสองหกลักษณะสามค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการที่ต่างประเทศหรือไม่และเป็นไปโดยชอบด้วยระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการอนุมัติให้เดินทางไปราชการและการจัดการประชุมของทางราชการพศสองห้าสองสี่หรือไม่และลูกสาวของนายกรัฐมนตรีที่ร่วมเดินทางไปด้วยได้ออกเงินเองจริงหรือไม่นายกรัฐมนตรีจึงควรสั่งการให้สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงการต่างประเทศรีบเปิดเผยข้อมูลค่าใช้จ่ายเดินทางทั้งค่าเช่าเหมาลำค่าที่พักค่าอาหารค่ารับรองและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปประชุมดังกล่าว พร้อมสำเนาเอกสารทางบัญชีหรือการเงินทั้งหมดที่ต้องรายงานตามระเบียบทางราชการให้ข้าพเจ้าทราบโดยเร็วด้วย โดยนายเรืองไกรระบุในท้ายหนังสือว่าหากข้าพเจ้าได้ข้อมูลมาตรวจสอบแล้วพบว่าอาจมีการใช้เงินแผ่นดินไปโดยชอบหรือโดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตอันอาจเข้าข่ายเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงก็จะรีบแจ้งให้สำนักนายกรัฐมนตรีทราบเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องต่อไปนี่ครับเป็นข้อมูลที่คุณเรืองไกรออกมานะตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็จะต้องมีคำถามถึงคุณเรืองไกรว่าเอ๊ะทีนายกที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยออกมานะครับตรวจสอบออกมาเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วนายกคนก่อนล่ะทำไมไม่ออกมาตรวจสอบคำถามคือ มันก็เป็นสิทธิ์ของของคุณเรืองไกรหรือเปล่าครับที่เขาจะตรวจสอบใครก็ได้ไม่ตรวจสอบใครก็ได้ก็มันเป็นสิทธิของเขาแต่ถามว่าคนที่ถามคุณเรืองไกรแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะครับ นะครับวันนี้ทำไมคุณไม่ทำ ในเมื่อคุณก็ทำได้ก็ทำไมคุณไม่ทำล่ะแล้วทำไมคุณถึงไม่ถามคุณเรืองไกรว่าเอ๊ะทำกับทีนายกเศรษฐาตรวจสอบทีนายกรัฐมนตรีคนเก่าไม่เห็นตรวจสอบเป็นไง คำถามก็ถามกลับมาแล้วตัวคุณทำไมไม่ทำล่ะครับ ทำไมคุณต้องไปให้คนอื่นเขาทำล่ะครับในเมื่อถ้าคุณถ้าคนอื่นเขาจะทำเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรมันก็เป็นความพอใจของเขาเขาอยากจะตรวจสอบใครเขาไม่อยากจะตรวจสอบใครหรืออะไรมันก็เป็นสิทธิของเขาแต่วันนี้ แต่วันนี้ตัวคุณนะทำไมไม่ทำ มันน่าจะถามแบบนั้นมากกว่านะครับก็เหมือนกับที่วันนี้มาถามผมว่าเฮ้ยทำไมผมออกมาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมไม่ผมไม่ออกผมไม่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ถามว่าแล้วตัวคุณนะทำไมไม่พูดเองล่ะทำไมไม่ทำเองอ่ะทำไมจะต้องถามมามาถามผมว่าผมจะทำหรือไม่ทำเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดถามผมก็ผมพอใจที่จะทำแบบนี้ ถูกต้องไหมผมทำตามที่ผมอยากจะทำผมทำตามที่ผมพอใจอยากจะทำผมไม่ได้ทำตามคนอื่นที่มาสั่งให้ผมทำผมอยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของผมผมอยากจะทำยังไงผมจะออกมาตั้งคำถามแบบไหนผมจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใครอันนี้มันก็เป็นสิทธิของผมที่ตามกฎหมายผมสามารถทำได้และผมตั้งคำถามเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับนักการเมืองเกี่ยวกับไอ้นี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนข่าวผมเอาข่าวนี้มาเสนอมันก็เป็นความพอใจของผมที่ผมอยากจะเสนอข่าวนี้ ส่วนอีกข่าวหนึ่งผมไม่อยากจะนำเสนอมันก็เป็นความพอใจของผมที่ผมไม่อยากจะจะนำเสนอ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ ผมไม่ใช่สื่อผมไม่ใช่นักข่าวผมทำคอนเทนต์ข่าวเพราะฉะนั้นผมอยากจะทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำส่วนใครอยากจะฟังหรือไม่อยากฟังอันนั้นก็เป็นสิทธิของคุณซึ่งแน่นอนครับไม่ต้องถามผมว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ทำเรื่องนั้นทำไมผมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมผมไม่ทำก็ถามกลับถามตัวคุณเองแล้วทำไมคุณไม่ทำเอง ในเมื่อคุณก็ทำเองได้หรือคุณไม่มีปัญญาที่จะทำ หรือยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากจะทำอะไรทำเลยครับไม่ต้องบอกคนคนนู้นเฮ้ยทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมมันก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะทำหรือไม่ทำ แต่ถ้าคุณอยากทำลงมือทำเลยครับหรือคุณไม่มีปัญญาทำคุณไม่มีปัญญาทำและคุณก็ไม่มีปัญญาโต้แย้งคุณก็ไม่มีปัญญาหาข้อมูลคุณไม่มีปัญญาที่จะนี่ก็เลยใช้คำถามแบบว่าทำไมไม่ทำเรื่องนั้นทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมไม่ทำเรื่องนี้เพราะจริงๆก่อนที่จะถามคนอื่นว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำถามตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงไม่ทำแค่นั้นเองครับง่ายๆวันนี้นะครับทุกคนที่ออกมาทำเขาไม่ใช่นักข่าวแน่นอนครับนักข่าวเขาก็เสนอของเขาไปเรื่อยๆนะครับช่องข่าวหลักนะครับก็ไปเสนอไปเรื่อยๆ แต่ช่องที่เป็นคอนเทนต์ข่าวอย่างช่องสไตล์ผมหรือเป็นคอนเทนต์ข่าวหลายๆช่องเนี่ย เขาอยากจะหยิบยกเรื่องไหน มาวิพากษ์วิจารณ์เขาหยิบยกเรื่องไหนมาตั้งคำถามเขาหยิบยกเรื่องไหนมาวิเคราะห์มันเป็นสิทธิของเขามันเป็นเรื่องของเขามันเป็นสิ่งที่เขาทำเขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เขาทำ เพราะนี่คือจุดยืนของพวกเขา เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ตั้งคำถามแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าเป็นการตั้งคำถามของคนที่ไม่มีสมอง เพราะถ้าคนที่มีสมองเขาจะไม่ตั้งคำถามแบบนี้ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณอยากทำในสิ่งที่คนนี้เขาไม่ทำแต่คุณอยากจะทำทำเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ดีครับ มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าคุณกล้าที่จะทำจุดยืนของคุณมีทุกคนเขามีจุดยืนของเขาหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามคนนั้นว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำเรื่องนั้นทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมไม่ทำเรื่องนี้ทำไมไปร้องคนนี้ไม่ร้องคนนี้ มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิของเขา มันเป็นนี่ของเขา ถามตัวคุณเองดีกว่าว่าทำไมคุณไม่ทำบ้าง อย่าถามคนอื่นว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ทำ ถามตัวคุณเองว่าทำไมตัวคุณเองถึงไม่ทำ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ